บ่ายสามโมงเย็น ของวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มิสเตอร์อับดุลรามานจากซาอุดิอาระเบีย ได้เดิน เข้ามาสอบถาม เรื่องการเขียนรูปที่ร้าน พร้อมกับแจ้งว่าถ้า เขียน หนึ่ง สอง สาม คนอยู่ในรูปเดียวราคาเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าแยกเป็น หนึ่ง สอง สาม อย่างละรูปแล้วคิดยังไง คุยกันอยู่นานสองนาน แกก็ตัดสินใจ ว่าให้เขียนแค่รูปน้องคนเล็กหรือว่าลูกคนเล็กของแก รูปเดียว ไซส์ที่แกต้องการนั่นก็คือ สิบสองคูณสิบหก นิ้ว แล้วก็ระบุวันที่จะมารับก็คือ พรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนา หลังจากที่มิสเตอร์อับดุลรามานได้กลับไปก็ได้ลงมือทำงานชิ้นนี้เลย เขียนรูปนี้ด้วยสีน้ำมันในใจ นึกอยู่แล้วว่า วันนี้ลองพื้นพรุ่งนี้กะว่าจะมานั่งเก็บรายละเอียดแต่ตอนเช้า ก็น่าจะแห้งเสร็จทันช่วงหกโมงที่ลูกค้าจะมารับพอดีพอดี พอเขียนรูป ได้ไปสักพักหนึ่ง ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้มีลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งเข้ามาสั่งงานพร้อมกับบอกว่า จะมารับงาน พรุ่งนี้เช่นเดียวกัน ก็เลย ได้ตัดสินใจปรับเปลี่ยนการ เขียนรูปน้องที่ว่าจะเขียนเป็น สองวันก็เลยปรับเปลี่ยนเป็นต้องให้เสร็จภายในวันนี้ นั่งเขียนรูปนี้อยู่ช่วงบ่ายสี่โมงเย็นเขียนไปเรื่อยๆจนถึงสี่ทุ่มสรุปงานเสร็จช่วงประมาณห้าทุ่ม หกโมงเย็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนามิสเตอร์อับดุลรามาน ก็ได้มารับรูปไป แกชอบใจพร้อมกับบอกว่าถ้ามาครั้งหน้ายังไงเดี๋ยวจะเอารูปที่เหลือมาที่เหลือมาเขียนเพิ่ม ขอบคุณมิสเตอร์อับดุลรามาน จากประเทศซาอุดิอาระเบียที่ให้ความไว้วางใจ ขอบคุณ มากๆครับ